กลับมาที่ช่วงของเมืองไทยวันนี้นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาคุยถึงเรื่องของรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับนโยบายที่พรรคการเมืองหนึ่งนะคะ ได้เคยให้นโยบายไว้ว่าจะมีการขึ้น ราคาค่าแรงขั้นต่ำได้ถึง 300 บาท ทันทีที่จัดตั้งรัฐบาลนะคะ อันนี้จะมีความเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันนะคะ ส่วนผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะมีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะ ส่ง SMS กันเข้ามาทาง 4689031 ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางคำถามที่อยากจะถามกับแขกรับเชิญของเราในรายการวันนี้นะคะ วันนี้ต้องขอต้อนรับคุณชาลีลอยสูงค่ะ คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืมนะครับเออ
ก่อนอื่นต้องขอเรียนถามก่อน
อืม
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากนโยบายที่เขาให้มาว่าจะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำได้ในทันที 300 บาท
ครับ
ความเป็นไปได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือในความคิดของตัวคนงานเนี่ย ก็มองว่าน่าจะเป็นไปได้
อืม
นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้พูดถึงว่าเป็นการหาเสียงแต่เราพูดถึงว่า
ครับ
ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยมันค่าครองชีพเนี่ยมันสูงขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสูงขึ้นหมดแล้วแต่ค่าจ้างเนี่ยมันต่ำ
เออขอโทษนิดขอขั้นนิดหนึ่งครับ แล้วตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ประมาณเท่าไหร่
215 บาทถ้าในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล
อืมฮึ
ตอนนี้ที่สูงที่สุดก็คือจังหวัดภูเก็ต
อืม
221 บาท
อ๋อแต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ
แล้วค่าแรงเนี่ยจะต้องปรับทุกเมื่อไหร่ครับหรือว่ายังไง
คือมันขึ้นอยู่กับในเรื่องของอัตราภาวะ เงินเฟ้อ
อืมฮึ
แล้วก็ภาวะเกี่ยวกับเรื่องของค่าครองชีพที่มันเกิดขึ้น
อืม
เพราะนั้นมันก็มีนะครับย้อนหลังกลับไปเนี่ย เราต้องมาพูดถึงว่าในอดีตของนายกทักษิณที่เมื่อ ที่ตอนที่เขาเป็นรัฐบาลอยู่
ครับ
ช่วงนั้นน่ะแทบจะไม่ได้ปรับเลย
อืม
ท่านอยู่มาประมาณสัก3 ปี 4 ปีเนี่ยก็จะปรับแค่ครั้งเดียว
อืม
มันขึ้นอยู่กับในเรื่องของไอ้ภาวะไอ้เศรษฐกิจของประเทศแล้วก็เงินเฟ้อที่มันจะเพิ่มขึ้น
เศรษฐกิจ อืมฮึ ครับ
และอีกส่วนก็คือขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลด้วย
อืม
รัฐบาลจะมองเห็นความสำคัญของลูกจ้างมากน้อยขนาดไหน
อืม
ไอ้การปรับเนี่ย อัตราค่าจ้างเนี่ยมันปรับด้วยในเรื่องของคณะกรรมการไตรภาคี
อืม
มันไม่ได้หมายถึงว่ารัฐบาลเนี่ยจะมี อำนาจในเรื่องของการมาสั่งบอกว่า
มีอำนาจอืม
จะต้องมีการให้นายจ้างเนี่ยปรับอัตราค่าจ้างขึ้นมา
อืม
เพราะเขามีคณะกรรมการไตรภาคีมาถึง
อืม
มีของฝ่ายลูกจ้างนายจ้างแล้วก็ภาครัฐเข้ามา
ค่ะ
อืม
ร่วมกันพิจารณาว่า
ครับ
อัตราเงินเฟ้อ เศรษฐกิจที่มันมีการเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเนี่ยของประเทศชาติเนี่ย
อืม
มันจะสมควรที่จะปรับขึ้นมากน้อยขนาดไหนอย่างไร
อืมอ๋อหมายถึงว่าการปรับแต่ละครั้งนี้ก็ไม่เท่ากัน
นี่ก็ ไม่เท่ากันครับ
ก็ต้องดูตัวปัญหาด้วย
ครับ
นะครับก็คืออัตราเงินเฟ้อทั้งหลายแหละแล้วก็เรื่องสภาวะ
อา อือฮึ
ครับ
ของเศรษฐกิจด้วย
ใช่
ค่ะแล้วอย่างนี้ในแต่ละพื้นที่เนี่ยราคาค่าแรงขั้นต่ำไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แต่อย่างนโยบายที่เขาบอกว่าจะขึ้นให้ถึง300บาท
อืม
ครับ
ถ้าเขาปรับขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะขึ้นทุกพื้นที่300บาทเป็นอย่างต่ำหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็
หมายถึงว่า
อืม
คือหมายถึงว่าให้เท่ากันเลย ให้เท่ากันเลยเพราะ
ก็คือ
อืม
ว่าในส่วนของประเทศที่ จังหวัดที่มันมีต่ำที่สุด
อืม
ก็อาจจะเป็นพะเยาตอนนี้ต่ำที่สุด159 บาท ก็คงจะต้องปรับขึ้นมาเป็น300
อืม
ก็คือ300 บาททั่วประเทศ
ครับช่วย
เท่ากันหมดแล้ว
เท่ากันหมด
อัตราเดียวกัน
อัตราเดียวกันเลยครับ
แล้วอย่างนี้ทางจังหวัดที่เขาเคยได้อัตราสูงอยู่เขาไม่เสียเปรียบเหรอ
ก็ไม่เป็นไรก็คือหมายถึงว่า เพราะว่าเขาเคยได้สูงมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นมา
อ่าฮะ
อีกประมาณ 40% เนี่ยมันก็ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ได้
อืม
นะครับในลักษณะเป็นแบบนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นในจังหวัดที่มันได้น้อยมันก็จะปรับขึ้นมาเป็น300
อืมก็อย่างที่
แต่ถามว่าถ้าเกิดมันจะปรับขึ้นมาเป็น300ทั่วประเทศเนี่ย แล้วมันมีในเรื่องของข้ออ้างเหตุผลยังไง คือความจริง เรื่องของไอ้อัตราค่าใช้จ่ายของแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวของราคาสินค้า มันไม่แตกต่างหรอก
อืม
นะต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้มันก็มีสูงมากสูงกว่าในกรุงเทพซะด้วยซ้ำก็มี
ครับ อืม
อืม
นะเรื่องของอาหารการกินไม่เชื่อลองไปดูได้
ครับ
ใช่ไหมน้ำมันเนี่ยบางทีอาจจะแพงกว่าในกรุงเทพซะด้วยซ้ำไป
เพราะมันต้องบวกค่าขนส่งด้วยใช่ไหม
ถูกครับทุกอย่างอะไรต่างเงี้ยแล้วก็เอาหลักในเรื่องของบอกว่าในต่างจังหวัดเนี่ยค่าครองชีพมันถูก
อืม อืม
ก็ถึงได้มาปรับให้ถูก
ครับ
ให้น้อยแต่ความจริงในสภาพความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเผื่อ ในส่วนของทางพรรคเพื่อไทยเราต้องพูดนะว่าผมไม่ได้พูดถึงว่าพรรคไหนนะ
ครับ
เพราะว่าทุกพรรคมีการหาเสียงหมดในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำ
อืม
ค่ะ
หมด
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ในเรื่องของตัวเลขไม่เท่ากัน
ครับ
แต่มันขึ้นอยู่ว่าใครจะได้เสียงข้างมาก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเบื่อเป็นพรรคไหนได้เสียงข้างมากมาคุณก็ต้องทำตามนั้น
อืม
นะที่ได้มีการกำหนดเอาไว้
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นหลัก
ครับ
ของการเมือง
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืม
หาเสียงไว้ก็ต้องทำให้ได้
อื
อืมแล้วอย่างนี้ประกอบไปด้วยหลายๆภาคีใช่ไหมคะที่
ม
ครับ
จะต้องมาประชุมร่วมกันอย่างนี้ในส่วนของนายจ้างเท่าที่ผ่านมาในการเพิ่มค่าแรงแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ ครับ
มีปัญหาบ้างไหมคะ
คือเขาก็มีปัญหาเพราะว่านายจ้างนี่เขาก็เป็นหลักในเรื่องของไอ้เศรษฐศาสตร์ของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
นายจ้างก็ต้องการอยากจะได้กำไรมากขึ้น
ค่ะ
นะลูกจ้างก็อยากจะได้ในเรื่องของค่าแรงเพิ่มขึ้นเพราะนั้นมันสวนทางกันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้สิคะมันอาจจะเป็นปัญหา
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันเพราะว่านายจ้างเขาก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
หรือเปล่าคะ
อืม
เพราะเขาบอกว่า เขาไม่ไหว
อืม
นะครับในเรื่องของบริษัทเล็กๆอาจจะอยู่ไม่ได้
อืม
ในลักษณะบริษัทใหญ่เนี่ยก็อยู่ได้บริษัทปานกลางก็อยู่ได้แต่ อยู่ได้ก็หมายถึงว่าผลกำไรของเขาอาจจะลดลงมา
อืม
ในลักษณะเป็นแบบนั้น
ครับ
อันนี้เขาก็ออกมาพูดอยู่ตลอดเวลาแต่ในทำนองเดียวกันเนี่ยเรากลับไปดูถึงลูกจ้างณวันนี้ลูกจ้างเนี่ย
อืม
ค่าจ้าง215 บาทเนี่ยมันอยู่ไม่ได้
อืมฮึ
ใช่ไหมเพราะว่าลูกจ้างเนี่ยไม่ได้กินรายเดือน มันต้องตัดออกไปอีก4
อืม
วันเพราะวันอาทิตย์
วันหยุด
เสาร์อาทิตย์
วันอาทิตย์ครับเขาหยุดวันอาทิตย์ก็
อืม
อ๋อ
เดือนหนึ่งก็4 วันก็ได้ไง26 วัน26 วันเนี่ยคูณเข้าไปแล้วเนี่ยมันได้ประมาณสัก 5,000 กว่าบาทเองอยู่ไม่ได้หรอกครับ
อืม อืม
อืม
ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านแล้วไหนจะค่ากินรายวันอีก
อืม
นะครับวันหนึ่งเนี่ยตกประมาณผมคิดว่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยตกประมาณเกือบ200 บาท
อืมฮึ
นะครับ
อื
เพราะฉะนั้นไอ้ถามว่าลูกจ้างเนี่ยมันอยู่ได้อย่างไรณวันนี้ลูกจ้างอยู่ได้เพราะว่าต้องทำ
ม
OT เพิ่มขึ้น
อืม
นะถ้าเบอร์บริษัทไหนไม่มี
อืม
OT เนี่ยอยู่ไม่ได้ลูกจ้
อืม
อืม
างก็อาจจะต้อง ไปหางานใหม่พวกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันโป๊กลับไปค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นในลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืม
อืมแล้วถามเรียนถามอีกอย่างหนึ่งค่ะในเรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ย
ครับ
อืม
มีกี่กลุ่มคะที่มารวมตัวกัน
คือตอนนี้เรามีทั้งหมดประมาณ30องค์กร
มี
อืม
เป็นครับมีเกี่ยวกับเรื่องของ
อะไรบ้างครับ
กลุ่มสหภาพแรงงานนะกลุ่มสหพันธ์แรงงานกลุ่มสมาพันธ์แรงงานนะครับ
อืมฮึ
อืม
มีสมาพันธ์แรงงานก็มีทั้งรัฐวิสาหกิจแล้วก็มีทั้งแรงงานข้ามชาติแรงงานนอกระบบนะแล้วก็แรงงาน รับงานไปทำที่บ้านพวกนี้มันจะ มีทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะมาอยู่ร่วมกันแล้วก็กลุ่มย่านต่างๆนะทั่วประเทศเราพี่น้องของเรานะครับเราก็มารวมกลุ่มกันเราก็
อืม อืมฮึ
คือเราต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายหลักของที่ มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเดือดร้อนของลูกจ้าง
อื
อืม
นะที่เราก็ทำกันอยู่ทุกวันนี้
ม
อืมฮึ
แล้วหัวใจหลักของเรื่องค่าจ้างเนี่ยเราทำมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาทำตรงนี้
ค่ะ
อืม
นะครับเรา ของเราคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยเนี่ยเราได้มีการสำรวจเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
ของลูกจ้างทุกอุตสาหกรรมเนี่ยเราสำรวจมาเมื่อประมาณปี 2552นะเราสำรวจออกมาแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายรายวันกับค่าใช้จ่ายรายเดือนเนี่ยรวมออกมาแล้วเนี่ยนะมัน
อืมฮึ
เฉลี่ยออกมาประมาณ 12,630 บาท
โอ
นะครับต่อ้เดือน
อืม
นะครับคือหมายถึงว่าคนหนึ่งเนี่ยนะเขามีรายจ่ายเท่านี้นะฮะ
อืมอืม
แล้ว ถ้าเบื่อเขาสามารถจะทำงาน8ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องทำ OT เลยเนี่ยเขาจะต้องมีรายได้เท่านี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ421
ขั้น
บาทต่อวัน
อื
นะที่เราผลักดันกันมาตั้งนานแล้วนะเพราะเขาเรียกว่าใช้หลักของสากล
ม
อืม
หลักสากลเขาบอกว่า หนึ่งคนเนี่ยทำงานแล้วต้องเลี้ยงครอบครัวได้อีก3คน คือหมายถึงว่าเป็นสามีหรือภรรยาแล้วก็ลูกอีก2คน
อืม
ค่ะ
ตามหลักสากล
ครับ
อืม
แต่วันนี้เราทำงานเนี่ยเลี้ยงคนเดียวยังจะไม่รอดเลย
ให้เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อน
ครับอันนี้มันจะเป็นหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นคนงานถึงจะต้องไปทำโอทีแล้วพอทำโอทีมากๆเนี่ยคุณภาพชีวิตเนี่ยมันน้อยลงไป
อืม
ใช่
แทนที่จะต้องไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลย
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าทำงานมากๆเนี่ยมันก็เสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัย
อือฮึ
นะคุณทำงานมากเหนื่อยเมื่อยล้าเนี่ยความปลอดภัยมันก็อาจจะ
อด พักผ่อนน้อย อืม
อือฮึ
เสี่ยงมากขึ้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของไอ้ความปลอดภัยเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นมาก